เมื่อกี้แฟนพี่หงาเท่าไหร่นะในไฮไลท์
ยี่สิบต้นต้นอืมแต่ยี่สิบเท่าไหร่อุบไว้ก่อนและพี่หงาอายุเท่าไหร่อุบไว้ก่อนแต่บอกเลยงานนี้นี่มีเจริญรามตามรอยอลอง <laughs> มาเริ่มต้นข่าวแรกเลยดีกว่านะคะพิธีกรหนุ่มสุดหล่อของเราอู้ทำงานทุกวัน
ครับ ใครใครจะหล่อกับผมเดี๋ยวก่อนคือคุณต้องเริ่มจากว่าใครจะหล่อกับผม
พี่ โอเคพี่ปอหล่ออันดับหนึ่งเออส่วนพัดหล่ออันดับสองรองลงมาก็เป็นซันเออแล้วก็เป็นกล้า เออดีไหม
พูดจามีเหตุผล
<laughs> เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะเดี๋ยวไปเจอน้องพัดกันเขาจะพาพวกเราเนี่ยไปเที่ยวล่องเรือกับเทศกาลแบบว่าสงกรานต์แบบนี้
ครับผม
เย็นชุ่มฉ่ำกันมาเป็นวันที่สองแล้วนะคะสำหรับเทศกาลสงกรานต์แต่ถ้าใครยังนึกไม่ออกว่าพรุ่งนี้จะไปเที่ยวไหนวันนี้พิธีกรหนุ่มพัดพาคินจะขออาสาพาทุกคนข้ามปีใหม่ไทยด้วยความประทับใจกับมหกรรมความสนุกที่มุ่งสืบสานคุณค่าวิถีไทยในงาน Water Festival สองพันสิบห้า เทศกาลวิถีน้ำวิถีไทยที่จะเริ่มล่องเรือกันตั้งแต่ช่วงบ่ายๆอิ่มบุญเสริมสิริมงคลชีวิตชอบชมชิลกับเจ็ดพื้นที่ริมโค้งน้ำเจ้าพระยาค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้พัดอยู่ที่งาน Water Festival สองพันสิบห้า นะครับ เทศกาลวิถีน้ำวิถีไทยครับ ในงานนี้ก็จะจัดขึ้นวันที่ สิบสาม สิบสี่ แล้วก็ สิบห้า เมษายนนี้ครับ ก็จะมีกิจกรรมต่างๆ มากมายเลย รวมถึงจะพาร่องเรือนะครับไปสถานที่สำคัญต่างๆเนี่ยโอ้โห เยอะแยะมากมายถึง เจ็ด ที่ด้วยกันนะครับ ก็จะมีทั้งวัดวาอารามต่างๆ รวมถึงเอเชียทีก็เป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญนั้นเช่นกัน เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่แรกกันก่อนเลยดีกว่าครับ และตอนนี้นะครับเดี๋ยวพัชจะพาเพื่อนๆนะครับแล้วก็ทุกคนเนี่ยไปที่ยอดพิมาน River Walk นะครับที่แรกเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าแหล่ง community แหล่งใหม่แหล่งนี้เนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง เห็นเขาบอกว่าอยู่ฝั่งพระนครนี่เองครับ ไปกันดีกว่าครับ ตอนนี้นะครับก็คือสะพานพุทธครับพอเห็นสะพานพุทธปุ๊บเนี่ยก็แปลว่าเราเข้าใกล้ยอดพิมาน River Walk แล้วแหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรออีกอึดใจเดียวเท่านั้นนะครับเราก็จะถึงสถานที่แรก หรือว่าจุดหมายแรกของเราในวันนี้แล้วแหละครับ และตอนนี้นะครับเราก็ถึงกันแล้วนะครับกับยอดพิมาน River Walk ครับถ้าเกิดหลายๆคนเนี่ยอาจจะงงๆว่าที่นี่คือที่ไหน ถ้าเราพูดว่าที่นี่คือปากคลองตลาดเก่าเนี่ยรับรองว่าต้องรู้จักกันอย่างแน่นอนครับและแถวนี้นะครับก็ใกล้มากๆเลยกับวัดประยูรนะครับรวมถึงวัดอรุณด้วยเลยครับเดี๋ยววันนี้เราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะครับว่าจะมีอะไรเก๋ๆหรือว่าน่าสนใจกันบ้างครับ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้าน
ครับเดี๋ยวเราจะออกจากยอดพิมาน River Walk นะครับไปไหว้พระกันหลากหลายวัดครับไม่ว่าจะเป็นวัดโพนะครับวัดอรุณนะครับแล้วก็วัดกัลยาณมิตรรวมถึงวัดประยูรด้วยเลยครับวันนี้เนี่ยรับรองว่าไปครบทุกวัดกันอย่างแน่นอนครับเดี๋ยวตอนนี้เราไปลงเรือก่อนดีกว่านะครับ แล้วตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ท่าเตียนแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวจะพาไปไหว้พระที่วัดโพนะครับกับพระพุทธไสยาสน์หรือว่าพระนอนที่สวยมากๆองค์หนึ่งเลยเลยครับเพราะฉะนั้นอย่ารอช้าไปกันดีกว่าครับ เดินมาสักพักหนึ่งครับตอนนี้เราก็ถึงวัดโพกันแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนเลยมาสักการะนะครับพระพุทธไสยาสน์กันนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลของวันขึ้นปีใหม่ไทยแบบนี้ครับทางนี้ครับ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่น
เมื่อกี้เนี่ยเราก็ได้ข้ามฝั่งจากฝั่งพระนครนะครับมาฝั่งธนนะครับในวันนี้ก็จะมาสักการะแล้วก็ไหว้พระที่วัดอรุณหรือที่หลายคนเนี่ยอาจจะรู้จักกันนะครับในนามของวัดแจ้งนั่นเองครับที่นี่ก็จะมีพระปรางวัดอรุณครับซึ่งเขาบอกว่าถ้าเรามาสักการะแล้วเนี่ยก็จะมีโชคดีเจริญรุ่งเรืองในตลอดทั้งปีเลยนะครับแต่ว่าที่เราได้เห็นอยู่ข้างหลังนี้นะครับก็จะมีการบูรณะอยู่ข้างบนคือเราสามารถเข้าไปสักการะข้างล่างได้แต่ว่าข้างบนเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ยังไม่สามารถขึ้นไปได้นะครับตอนกลางคืนเนี่ยใครที่ผ่านไปผ่านมานั่งเรือผ่านไปผ่านมานะครับหรือว่าจะเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็สามารถเข้ามาไหว้พระแล้วก็มาเดินเที่ยวแถวนี้ได้บอกเลยว่าไฟเนี่ยสวยมากๆเลยครับก็จะเปิดกันยาวเลยนะครับถึงสี่ทุ่มเลยอ่ะตอนนี้เดี๋ยวขอตัวไปสักการะก่อนดีกว่านะครับ
มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
รำคู่อยู่เคียงใกล้กันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเพลียวพลิ้วพลิ้วลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
วันนี้ครับเราได้อิ่มบุญกันตลอดช่วงบ่ายมาแล้วนะครับก็ได้ไปตามวัดวาอารามต่างๆมากมายได้มีการไปสักการะพระด้วยนะครับตามสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับตอนเย็นแบบนี้เนี่ยก็หลายคนอาจจะยังไม่มีที่ไปนะครับก็สามารถมาที่นี่ได้ที่ Asiatique The Riverfront นะครับก็จัดกันถึงวันที่สิบห้านี้เลยนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยมาสงกรานต์ทั้งทีพัดยังไม่เปียกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ขอตัวไปเปียกก่อนแล้วกันนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วครับเดี๋ยวขอไปสนุกข้างหลังนี้ดีกว่าสวัสดีครับ
โยนซ้ายย้ายขวาเดินคลายคนพันก็ควันคลอยฟ้า ไปขอไปขอสุภาวดี
จะบอกพัดว่าแต่งตัวเต็มขนาดนี้ใครจะกล้าสาด
ก็มันบอกบอกว่าเดี๋ยวมันจะไปสีลมซอยสองต่อ
อืม ซอยสี่ซอยสี่ซอยสอง
ซอยซอยซอยสี่อะไร
ซอยสองซอยสองไม่เหมาะไม่เหมาะกับพัด
ก็นั่นแหละซอยสอง
รู้รู้แซวเล่นเนอะอุ้ยแต่เห็นในภาพนะสีลมเนี่ยนับผู้หญิงได้เลยนะ
เออเออ ใช่ ผู้ชายก็โอ้ยแบบนี่นะเขารักกันนะเดี๋ยวนี้สมัยนี้ผมว่าเพื่อนกันเนี่ยน่าจะโตมาด้วยกันเยอะเพราะว่ากอดกันกลมเลยทีเดียวนะฮะแถวสีลมเนี่ย
เออ เอากล้ามรัดกัน
น่ารักดีเอามา